ตำรวจท่องเที่ยวตากร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญและตำรวจปทส.จับชาวเมียนมาขนซากเสือเมฆพร้อมถุงกระดูกเจ้าหน้าที่ประเมินความเสียหายกว่า1 ล้านบาทค่ะ
เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 3 ตาก แม่สอด กำแพงเพชร กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนำรถยนต์สายตรวจปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบขนซากสัตว์ป่าเพื่อการค้าผ่านบริเวณเส้นทางถนนสายบ้านช่องแคบถึงพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากจึงเข้าตรวจสอบพบชายต้องสงสัย1คนทราบชื่อภายหลังคือนายอ่องชิดไม่มีนามสกุลอายุ 26 ปีสัญชาติเมียนมาขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิกสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจึงเรียกตรวจค้นและพบซากหนังเสือ1ผืนพร้อมกระดูก1ถุงต่อมาได้ดำเนินการติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญและเจ้าหน้าที่ตำรวจปทส.ร่วมพิสูจน์ซากพบว่าเป็นซากเสือลายเมฆซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเมินความเสียหายอยู่ที่ 1,500,000 บาทโดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจะทำการขยายผลพร้อมแจ้งข้อหาครอบครองและมีซากสัตว์ป่าไว้ในครอบครองโดยมิได้รับอนุญาตและหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระจังหวัดตากเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป